วันนี้นะครับเราพามีผู้มาแข่งนะครับ เนวซ่า ยูยิตสูนะฮะ ที่ม.รังสิต มาแต่เช้านะครับมาดูบรรยากาศกันนะครับ ขั้นตอนแรกก็จะเป็นการชั่งน้ำหนักนะฮะ โดยมีผู้เขาจะ แข่งไม่เกิน60 กิโลกรัมนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่า เขาจะ ชั่งน้ำหนักได้กี่กิโล
เอาใช่ใช่น้ำหนักก่อนนะคนนี้ แข่งโลกี้มาลังสิต รอบนี้ไม่ผ่านละ ไม่ผ่านเลย คือวิ่ง
พลาดเป้า
20 รอบใช่ไหม กิโลยังไม่มา ต้องเอาบัตรต่อก่อน
นะ บรรยากาศครับ หลุม เดี๋ยวชั่งน้ำหนัก ฮึบเอ้ย <laughs> ได้ น้ำหนักผ่านน้ำหนักผ่านครับน้ำหนักผ่าน
59.3
ลอง นี่ อันนี้ไม่เปิดนะ
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ผ่าน
ไปถูกไป
เดี๋ยวก็ คนถัดไปก็จะเป็นคิวของหมีภูนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่า ครั้งที่สองนี่จะเป็นยังไงนะครับ คู่นี้เสร็จไปก็จะเป็นคู่ของ
สูสีอยู่นะ
หมีภูนะฮะรูปร่างหน้าตาสูสีกันครับ น้ำหนักไม่เกิน 60 กิโลนะฮะ
เนวซ่า
จะเริ่มแล้วนะครับ
คู่พิเศษนะคะ ประเภทเนวาซ่านะคะที่พี่วันจับคู่ให้แล้ว ให้ไปรายงานตัวที่สนาม 5 ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เริ่มแล้วครับ
สนาม 5 คู่พิเศษชายนะคะ เนวาซ่า คู่ที่ 1 หลุยแอนโอลิฟ คู่ที่ 2 ทัวมิน ชัพสุด ชนวดี อภิวิทย์ พาลิศ สนาม 5 นะคะเนวชาชายคู่พิเศษ รายงานตัวด่วนค่ะ ธนบดีเมืองเปรมอภิวิทย์สินปลูก ภูววินจันสิ ชัพสุข ชาวลิ ลาพิษ สนาม 4 พิมออนทองเทศ ปุญญนัทศรีไล รายงานตัวค่ะ พิมออนทองเทศปุญญนัทรายงานตัวค่ะ ผู้พิเศษนะคะเนวซ่าชายทั้งหมดนะคะรายงานตัวด่วนค่ะ สนาม 2 ปาวเรศเลิกไก่JuJITSUสุราษฎร์ธานีมารายงานตัวด้วยค่ะ ปาวเรศเลิกไก่มารายงานตัวด้วยค่ะ สนาม3มุจลินชมรมยูยิตสูเชียงใหม่มารายงานตัวที่สนาม3ด้วยนะคะ นิชนัน
เดี๋ยวพ่อไปถามให้ก่อนว่ารออยู่สีอะไร
เจโคราชมารายงานตัวที่สนาม 3 ด้วยค่ะ
คู่พิเศษชายหญิงนะคะสนาม 5 เนวซ่ามานี่เลยค่ะ
เย้ชนะชนะ
ตอนนี้
นภัสรันค่ะนภัสวรรณ
น่าจะได้จากคากุ้งแล้วแก
อยู่ไหน
ค่ะครู
มีผู้ชนะรอบแรกครับ แล้วก็เป็นรอบชิงนะครับ รอบชิงเจอกับ พี่เรด้า จากที่เดียวกันนะครับ ซ้อมด้วยกัน วันนี้มาเป็น คู่แข่งกันในสนามนะครับ รุ่นพี่กับรุ่นน้องพบกัน ครับ มาดูกันครับ มาดูกันว่าใครจะ ชนะ
มึงยังเล่นกับเขาอยู่เลย รู้เรื่องเขาจะเชือดคอ
สนาม3เชิญณภัทรคลองกลุ่มมารายงานตัวด้วยค่ะ เชิญณภัทรคลองกลุ่มมารายงานตัวสนาม3ด้วยค่ะ
ไม่เป็นไร
ประกาศนะคะ นักกีฬาผู้ที่ไม่มีคู่แข่งขันในประเภทโนกิ ประกาศนะคะ นักกีฬา ผู้ที่ไม่มีคู่แข่งขันประเภทโนกินะคะให้มาหาพี่วันตอนนี้เลยค่ะ ประกาศนะคะ นักกีฬาผู้ที่ไม่มีคู่แข่งขันในประเภทโนกิ ขอให้มาพบพี่วัน
ซ้อมด้วยกันทุกวันนะครับ <laughs> ซ้อมด้วยกันทุกวัน
ที่หน้าเวทีรับเหรียญตอนนี้เลยค่ะ
ฮัลโหล
ประกาศนะคะ นักกีฬาผู้ที่ไม่มีคู่แข่งขันในประเภทโลกิ ขอให้มาพบที่วัดที่หน้าเวทีรับเหรียญตอนนี้ได้เลยค่ะ
เสร็จแล้วเหรอ เรารับเหรียญนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะครับ ผลงานเป็นที่น่าพอใจครับ ครั้งที่2เราพบกันใหม่นะครับ
มินฮาจา
ไม่ใช่ยกกำปั้นหน่อย ยกกำปั้นหน่อย
JuJITSU Thailand